วันนี้พี่ก็จะมาทั้งอัปเดตชีวิตตัวเองเนาะในคลิปนี้ แล้วก็จะตอบคำถามที่ตอบได้บ้างนะคะ <laughs> ย้ำว่าบ้างที่ตอบได้ที่น้องๆมาถามเกี่ยวกับ Open House พี่จะบอกให้นะน้องๆคนไหนที่อยากขึ้นไปดูคณะศึกษาศาสตร์เขาบอกว่าถ้าไม่กด subscribe ช่อง ladygunny นะคะ เขาจะไม่ขึ้นนะคะน้องๆ
ก็คือหายไปใช่ไหมน้องๆคิดถึงพี่ปะอุ๊ยแม่ร่วง
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง ladygunny อีกแล้วนะคะน้องๆ ก็คือจริงๆอ่ะพี่อ่ะก็ไม่ได้ทำคลิปมาสองอาทิตย์แล้วใช่ไหม ก็กลัวแบบทุกคนจะคิดถึงการอะไรอย่างนี้ก็เลยกลับมานะคะทำคลิปนี้ขึ้นมานะจ๊ะ แต่มันกำลังจะมี Open House ใช่ไหม Open House นะคะ SWU Open House สองพันยี่สิบ ก็คือ Open House ปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งก็มีประเด็นดราม่ามากมายนะคะว่า เอ้ย
น้องอยากไปค่ะ จองบัตรไม่ทันนู่นนี่นั่นบลาบลาทั้งในทวิตเตอร์แล้วก็น้องที่แบบมาบอกพี่ใช่ไหม
วันนี้พี่ก็จะมาทั้งอัปเดตชีวิตตัวเองเนาะในคลิปนี้ แล้วก็จะตอบคำถามที่ตอบได้บ้างนะคะ <laughs> ย้ำว่าบ้างที่ตอบได้ที่น้องๆมาถามเกี่ยวกับ Open House อันนี้ไม่ได้เป็นการที่มาแบบสอนแต่งหน้าเนาะเป็นการเม้ามอย คือถ้าจะพูดหน้ากล้องเฉยๆมันก็แบบธรรมดาไปนะคะ มันมันแบบ normal ไปก็เลยแบบว่ามาแต่งหน้านิดนึง คือวันนี้ก็มีนัด แล้วตอนนี้มันก็ใกล้เวลา แต่ว่าเราก็จะมาคลิปเนาะ เพราะเดี๋ยวไม่ได้อ่านนานๆ เดี๋ยวน้องจะลืมหน้าพี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องๆที่ยังไม่ได้นะคะ กด subscribe ช่อง ladygunny นะคะ กดด้วยนะคะน้องๆ กดด้วยนะจ๊ะ ก็คือบางคนอ่ะดูหลายคลิปแล้วนะ แต่ว่าไม่กดก็คือกดนะคะ เพิ่งดูคลิปนี้ก็กดนะคะ พี่จะบอกให้นะน้องๆคนไหนที่อยากขึ้นไปดูคณะศึกษาศาสตร์เขาบอกว่าถ้าไม่กด subscribe ช่อง ladygunny นะคะ เขาจะไม่ขึ้นนะคะน้องๆ ไม่พี่ล้อเล่น <laughs> บ้าสิตลก โอเค ลงอะไรก่อน ลงกันแดดเหมือนเดิม อันนี้ซื้อตอนที่ว่ามันลดนะ
วันนี้จะไม่ใส่คอนแทคนะคะ ไม่ได้อยากแต่งหน้าเบาอะไรเลย เออ คือแบบไม่ได้ซื้อคอนแทคไง คือแบบเอาจริงนะเรียนออนไลน์อ่ะ จะบอกว่าเออช่วงเนี้ยแบบมีน้องมาถามว่าพี่การคะช่วงนี้เรียนหนักไหมเรียนหนักมาก ก็คือเป็นการสอบ midterm วงเล็บออนไลน์ แต่มันหนักหน่วงมาก คือบางทีแบบเหมือนจะง่ายเนาะแบบเหมือนจะเออเปิดอาจารย์ให้เปิดดูแต่แบบ คือเวลากับจำนวนข้อสอบอ่ะ มันสวนทางกัน คือให้เวลาแบบนิดหน่อยแต่แบบน้องๆ คือพี่จะบอกว่าข้อสอบมหาลัยมันไม่เหมือนข้อสอบมัธยมเว้ย มัธยมอะมันจะเป็นแบบกายใช่ไหมส่วนมาก แต่มหาลัยมันจะแบบตอบอะ คือตอบอะเข้าใจไหม แล้วแบบเอ่อตอบแบบบรรยายอะพรรณนา เออ คือแบบเหนื่อยอะเหนื่อยแบบบางทีแล้วยิ่งแบบ แบบคอมพี่มันก็ตุยตุยดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลำบากนิดนึง แล้วก็พอสอบเสร็จปุ๊บอ่ะก็มีงานอีกโปรเจกต์นู่นนี่นั่น โปรเจกต์นู่นนี่นั่นนะคะ everything jingle bell นะคะ แล้วก็ เอ่อหลังจากนี้ก็เป็นเรื่อง open house ก็คือประชุมอะไรอย่างเงี้ย
นี่เอาจริงๆนะพี่ยังไม่รู้เลยพี่จะได้ไปหรือเปล่า เซอร์ไพรส์นะคะรอดูนะว่าพี่จะได้ไปไหมถ้าอยากรู้ว่าพี่ได้ไปไหมนะคะน้องๆที่ศึกษาศาสตร์นะคะก็อย่าลืมขึ้นไปดูชั้นเอกอิงนะคะชั้นเจ็ดนะจ๊ะอยากเจอพี่ก็ลองขึ้นไปดูชั้นเจ็ดว่าจะเจอพี่หรือเปล่าถ้าไม่เจอก็คือนั่นแหละพี่ไม่ได้ไป <laughs> ก็ลุ้นนะอ๋อแล้วก็มีเพื่อนพี่อยู่มากมายนะคะนี้มีเพื่อนบอกว่ามีขายเสื้อนะคะของสโมสรนิสิตคณะศึกษาศาสตร์นะคะก็เป็นเพื่อนเพื่อนปีพี่เองนะจ๊ะไปซื้อได้นะจ๊ะซื้อมีน้องถามว่าพี่กันคะคือหนูจองบัตรทันค่ะแต่เพื่อนจองไม่ทัน หนูจะทำอย่างไรดีเพื่อหนูจะให้เพื่อนเข้าไปได้ไหม มันไม่ได้นะคะน้องๆคือเขาจะตรวจบัตรแล้วก็ตรวจ บัตรประชาชนรู้สึกมันจะมีสตาฟตรวจนะ ไม่งั้นแล้วเขาจะให้กดบัตรทำไมล่ะถ้าแบบคนไม่กดแล้วเข้าไปได้อะเอออันนี้อันนี้จริงๆนะ ปีนี้เข้มมากขนาดแบบสตาฟยังกำหนดคนเลยอะเอาจริงคนในคณะตัวเองยังไม่รู้จะได้ขึ้นตึกคณะตัวเองไหมอะจริงๆนั่นแหละน้องๆไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะถ้า เออลงคอนซีลเลอร์นะคะวันนี้จะแต่งเบาๆนะคะของ Maybelline Birthday อันนี้ออกใหม่นะคะ สียี่สิบ Sable นั่นแหละพี่จะบอกว่าน้องๆอ่ะที่ไม่ได้ไปอ่ะไม่ต้องคิดมาก คือพี่จะบอกว่าพี่ยังไม่เคยไป openhouse เลย ไม่เคยไปค่ายไหนเลยด้วย คือมามศวก็วันที่มาสัมภาษณ์นั้นคือเป็นครั้งแรกที่ได้เหยียบมศวนะคะจริงๆอันนี้พูดจริงจากใจคืออันนี้อันนี้ความคิดพี่นะคือไม่ดราม่านะความคิดพี่พี่รู้สึกว่าถ้าอยู่มหกอ่ะตอนนี้มันน่าจะรู้ได้แล้วว่าเราอยากเรียนอะไรเออจริงๆ ให้ดูเยอะว่าเราอยากแบบ เข้าคณะไหนเอกไหนมีอะไรแบบน่าสนใจนะคะมีเพจนู่นนี่นั่นนะคะรุ่นพี่อะไรเงี้ยเออก็มีหลายคณะที่ออกมาทำ YouTube ในเอกของตัวเองก็ลองไปดูเนาะลองพิมพ์แล้วก็ search ใน YouTube แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยแบบดูคลิปอื่นแล้วแบบไม่ get เลยไม่ชอบใจไม่มันเลยนะคะก็มาดูช่อง ladygunny ได้นะคะ ช่องพี่นะคะน้องๆอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้นะจ๊ะแต่ว่าช่วงนี้จะให้สัมภาษณ์ก็คือไม่สะดวกจริงๆเพราะว่าสอบทุกคณะก็คือสอบแบบหนักมากนะคะอันที่มีอยู่ก็ลองดูนะจ๊ะถ้าในคณะศึกษาศาสตร์อะเออส่วนมากก็อยู่ในช่องพี่แหละลองไปดูนะแล้วก็อ๋อแล้วก็ข้อมูลของเอกนั้นๆนะเวลาน้องๆมาดูอะพี่แนะนำว่าให้น้องๆอะทักไปถามเพื่อนพี่ได้เลยคือถ้าเขามาช่องพี่อะเขาก็ต้องแบบมั่นใจว่าเออจะต้องพร้อมรับนะคะน้องๆที่มาดูช่องพี่นะคะก็คือทักไปเลยนะคะเหมือนกับน้องสงสัยเรื่องประถมศึกษามาพี่เอาพี่อันวามาอย่างเงี้ย น้องก็คือทักไปถามพี่อันวาได้เลยเด้อไม่ต้องมาถามพี่แล้วเพราะว่าบางอันพี่ก็แบบคือตอบไม่ได้ไงไม่ใช่อะไรหรอกเออนั่นแหละอะไรแล้วก็พี่จะบอกว่าสำหรับน้องๆที่จะไปนะคะ น้องๆบอกว่ากลัวเดินไม่ถูกอะไรเงี้ยเออคือมันจะมี staff อันนี้อันนี้ของคณะพี่นะแต่พี่ก็คิดว่าคณะอื่นน่าจะทำแบบนี้คือมันจะมี staff นะคะพาน้องๆนะคะขึ้นไปนะจ๊ะ นำทางนะคะก็จะพาขึ้นมันจะเป็นรอบๆนะคือไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงได้นะคะน้องๆมันจะเป็นรอบๆรอบนึงก็ประมาณกี่คนอะไรเงี้ยก็จะมีพี่พาขึ้นไปแล้วก็น้องๆสามารถพูดคุยกับพี่เขานะคะว่าอะไรยังไงเอกไหนอยู่ไหนอะไรอย่างนี้นะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึง เรื่องที่พักพี่ตอบไปบ้างแล้วในคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะมศวแต่ว่าก็จะมาตอบในนี้ด้วยบ้างเพิ่มเติมเนาะคือไอ้ที่อยู่แถวเอ่อมอเราอ่ะอ่าก็คือเหมือนที่บอกไปก็คือฟังชื่อนะแล้วก็ไป search ดูนะว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วอโศกเรสซิเดนต์นะคะอะไรอีกอะ ลืม เออไปดูคลิปนั้นบอกไว้แล้วแต่หลักๆคืออโศกเรสซิเดนต์ใกล้สุดแล้วก็ถ้าน้องๆรู้สึกว่ามันแพงเพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มแพงแล้วเพราะว่าเริ่มมีชาวต่างชาติใช่ไหม มันเริ่มแพงแล้วมันไม่ได้ราคาเหมือนตอนโควิดแรกๆแล้ว มาอยู่แถวนี้ก็ได้ศูนย์วัฒนธรรมอืม พระรามเก้าพระรามเก้าคือสถานีแค่สถานีเดียวห้วยขวางหรือว่าถ้าน้องๆคนไหนนะคะมาจากต่างจังหวัดแล้วไม่รู้ว่าเรือคลองแสนแสบมัน adventure มากนะคะหอมหวนนะคะซิ่งนะคะน้องๆก็ลองพักรามคำแหงนะคะแล้วก็เดินทางด้วย เรือนะจ๊ะลองดูนะคะ หรือไม่ก็พักแถวสุขุมวิทก็ได้นะคะใช่ถ้าแบบเออสงสัยเพิ่มเติมทักมาถามพี่ได้นะเผื่อที่พัก แต่จริงๆอ่ะเราลองหาในละแวกอโกด้าแล้วเขียนที่พักใกล้มศวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นอืม พี่ลองไปถามราคานั่นแหละโซวูเทลอ่ะพันเก้านะคะพันเก้านี่คือนิสิตมศวนะคะนี่สองคนพันเก้าพี่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนนอกอ่ะเท่าไหร่นะจ๊ะลองดูเนาะคือแพงอ่ะบอกตรง แถวมศวอ่ะเนี่ยทาหลายรอบมากเลยอันนี้ดีมาก โอ ยู ทู แก้มไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะบอกเลย นะจ๊ะประมาณนั้นเนาะแล้วก็พี่ไม่แน่ใจว่าเราต้องลงทะเบียนแต่ละเออเราต้องลงทะเบียนแต่ละคณะหรือเปล่าอ่ะที่แบบจะเข้าเอกนั้นๆคณะนั้นๆไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเดินเข้าไปได้เลย อะไรอย่างนี้ ลองดูจริงถ้าใครแบบยังไม่ได้มหกเนาะไม่ต้องเสียใจพี่ว่าปีหน้าดีกว่าเนาะปีนี้มันกำหนดรอบอ่ะมันแบบดูแบบไม่สนุกเลยอ่ะไม่เมามันเลยอ่ะดีใจด้วยนะคะกับน้องๆที่กดบัตรทันนะคะน้องๆคนไหนแบบอยากเจอพี่มีแบบบางคนบอกว่าเอออยากเจอพี่การอะไรเงี้ยปีหน้าพี่ยังอยู่นะคะพี่ยังเรียนไม่จบ จริงๆพี่ก็อยากจะจบพรุ่งนี้เลยนะคะเพราะพี่ขี้เกียจทำงานทำการบ้านสอบอะไรแล้วแต่พี่ต้องเรียนห้าปีนะคะ ก็ดูช่องพี่วนไปนะคะน้องๆคือเรียนห้าปี ตอนนี้อยู่ปีอะไรอ๋อคำถามยอดฮิตพี่การอยู่ปีอะไรคะปีสามจ้าปีสามการศึกษาตลอดชีวิตเอกคู่หลักสูตรและการเรียนรู้ภาษาอังกฤษโอเคตอนนี้เราก็ลงแป้งแล้วน้องๆหลายคนบอกอยากให้พี่การทำแต่งหน้าเบาๆค่ะพี่ไม่มีคำว่าเบานะคะบางทีพี่รู้สึกว่าพี่แต่งเบาแล้วแต่มันก็ดูหนักงงเหมือนกัน อ้าวลืมลงคอนซีลเลอร์เฮ้ยลงแล้ว เหมือนคนบ้าแบบประสาทแบบงงนะคะนี่นะคะคือตัวอย่างของชีวิตนิสิตมศวที่เรียนหนักนะคะคือลงตั้งแต่แรกเป็นอะไรมาปะคือตลกอ่ะนี่นี่นะจ๊ะมูจิฉันจะบอกว่าขนตาเด้งมากแม่มูจิไม่ได้ดีแค่ปากกานะคะน้องๆมีน้องบอกว่าอยากให้ทำคลิปกยศ ให้เชิญเพื่อนมาคือมันเฉพาะเจาะจงไปอ่ะแต่พี่จะพูดคร่าวๆคือกยศอ่ะ ลูกข้าราชการอะไรก็คือกู้ไม่ได้ใช่ไหมโอ๊ย เออแล้วก็เห็นมีเพื่อนพี่นะก็คือถ้าไปในคณะถ้าเข้ามาได้อะคณะเขาก็จะมีการจัดการช่วยนะคะคือเราเหมือนเพื่อนพี่ในเอกก็จะมีหลายคนที่กู้กยศคือเราจะไม่เดียวดายแน่นอนน้องๆก็จะมี เพื่อนๆนะคะที่กู้ด้วยกันก็ลองแบบพากันไปเนาะแล้วก็แต่ละเทอมมันจะมีแบบทุนมากมายนะคะนี่ของคณะพี่เนาะก็จะมีทุนมากมายน้องๆที่แบบว่าเอ้ยแบบกำลังทรัพย์อะไรอย่างนี้ไม่พอก็เขาจะมีทุนให้นะคะน้องๆอาจจะกำหนดเกณฑ์นิดนึงอะไรอย่างนี้
จริงๆอ่ะพี่อะทำคลิปเว้ย ทำคลิปรีวิวคณะหนึ่งเอกหนึ่งนะทำนะทำแล้วทำปกด้วยนะ แล้วเพิ่งมาเปิดดูก็คืออีไมแบตหมดเว้ยคือแบบเซ็งมากคือเซ็งแบบคือนอยอ่ะคือแบบ แบบวันนั้นแบบไฟลุกอยากตัดคลิปมากเป็นไงแบตหมดพอเปิดดูไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วคือแบบก็คือหายไปใช่ไหมน้องๆคิดถึงพี่ปะอุ๊ยแม่ร่วง
อุ้ยตาแดงมากต้องไปหาหมอไหมอะตาแดงนั่นแหละจ้าน้องๆอันนี้ก็คือเป็นการ เมาส์มอยนะคะแต่งไปเมาส์ไปตอบคำถามจากทางบ้านนะคะ น้องๆที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ทำพอร์ต สามารถขอพอร์ตได้นะจ๊ะ อ๋อแล้วก็อีกอันนึง ทำพอร์ตต้องเอาสีมหาลัยไหมไม่จำเป็นนะคะที่น้องๆเห็นว่าของพี่มันจะเป็นสีคล้ายมหาลัยใช่ไหม ก็คือจริงๆอ่ะพี่ชอบสีส้มแล้วก็เออยื่นมศวพอดีก็แบบเออนิดหน่อยแต่มีเพื่อนพี่บางคนทำสีชมพูขาวแล้วมันก็เข้ามศวได้เหมือนกันนะ <laughs> มีนะสีชมพูขาวอะไรเงี้ย มีมี แล้วก็เออ หลักๆอ่ะเขาไม่ได้ดูสีหรอกเขาดูผลงานนะคะน้องๆสิ่งที่สำคัญก็คือผลงานของเรานั่นเองนะคะ มีคนถามว่าผลงานกับกิจเอ่อกับรูปอะไรดีกว่าผลงานค่ะถ้าพี่เป็นอาจารย์พี่ก็จะดูผลงานนะจ๊ะ ถ้ารูปบางทีมันส่วนมากเป็นพวกจิปาถะแต่ว่าผลงานแบบเกียรติบัตรอ่ะมันเรียวกว่านะคะน้องๆคนไหนนะคะที่มา Open House เนาะ ก็คือถ่ายรูปไว้บ้างนะจ๊ะหรือไม่แบบถ้าเห็นกล้องก็คือไปเสนอหน้านะคะน้องๆเวลาลงเพจอะไรอย่างเงี้ย เออเราจะได้มีรูปเอาลงเนาะแบบอาจารย์จะได้เห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มา Open House ด้วยแสดงว่าเขาต้องสนใจคณะเราแน่ๆเลยก็ลงพอร์ตนะคะเผื่อใครแบบยังรูปไม่เยอะก็คือรูปที่ Open House นี่แหละไปลงนะจ๊ะ
Two thousand years later.
โอเคนี่ค่ะตอนนี้พี่ก็แต่งเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็คือนั่นแหละ ตอนนี้ก็คือเละแต่ว่าก็ยังเต้นอยู่ เต้นหน้ากล้อง โอเคค่ะน้องๆ คืออันนี้ก็จะเป็นคลิป แต่งไปตอบไปนะคะเม้ามอย everything jingle bell แล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับ Open House ที่น้องๆถามมา แล้วก็คำถามอื่นๆนะคะ ที่น้องถามมาใน ไอ จี นะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถเม้นได้นะจ๊ะ เหมือนบางคนแบบเอ้ยไม่อยากเปิดเผยตัวตนอะไรอย่างนี้ก็คือเม้นได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าใครอยากพูดคุยกับพี่แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมา ดี เอ็ม มาได้เลย คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้มีแค่คนมาถามเรื่องเรียนนะ บางคนก็แบบพี่กันคะหนูอยากบอกชอบเขาหนูต้องทำไงดีคะ พี่กันนะคะคือหนูอ่ะชอบเขาแต่เขามีแฟนอยู่แล้ว หนูจะต้องทำยังไง หนูจะ move on ยังอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีนะ คือมีแบบหลากหลายรูปแบบเนาะ ค่ะ แล้วก็น้องๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็นอกจากกด subscribe นะคะ ที่ใครอยากดูคลิปนี้นะคะ แบบเร็วๆ แบบลงปุ๊บดูเลยอะไรอย่างนี้นะ แบบเอ้ย คนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือกดกระดิ่งนะคะ กรุงกริ่งนะคะ ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ LADYGUNNY นะจ๊ะ ถ้าแบบมีอะไรเกี่ยวกับสาระอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่ก็อาจจะแชร์ให้ในนั้นนะคะ ค่ะ วันนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะน้องๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย